ตอนนี้นะคะต้อนรับหนึ่งน้องชายแต่ว่าน่าจะเป็นลูกๆเพราะว่ามีมัมหมี่มารอเต็มเลยนะคะของใครหลายๆคนออฟโรดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ค่ะโอ้ยเสียงเหินนิดนึงเนาะ
ยนิดนึงนิดนึงตื่นเต้นตื่นเต้นกลับมาทีไรคือตื่นเต้นทุกทีเลย
คือเมื่อกี้เราคุยกันหลังไมค์ว่าเอ้ยน้องเดย์มากี่ปีแล้วแล้วก็เราเจอกันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คือตั้งแต่ตอนนั้นเอไทม์ยี่สิบหก
โอ้ เอ้ถามที่หกสี่ปีแล้วนี่ปีที่สี่แล้ว
สี่ปีแล้วแล้วก็เห็นน้องแบบเจริญเติบโตไปเรื่อยๆก้าวหน้าในหน้าที่การงานเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็มีฝ่ายเพิ่มขึ้นมาด้วยวันนี้
อันนี้คือแล้วแต่แล้วแต่ช่างแต่งหน้านะ
ฝ่ายอีเวนต์
เมื่อเช้าผมไลฟ์ไงแล้วเขามีแฟนคลับบอกว่าเอออยากเห็นแบบไฟเสน่ห์ปุ๊บช่างก็เลยจัดให้เลยจ้าสามจุดนี่เพิ่งรู้ตัวด้วยนะ
ยังไง อันนี้คือสามจุดที่ไม่ใช่ของเราเลย ใช่ป่ะ
ใช่ไม่ใช่ของเราเลยฮะ
แต่มันดูกลมกลืนมาก
ดูกลมกลืนมาก
มีอันนึงที่เป็นของน้องคือเหนือคิ้วถูกป่ะอันนึง
ใช่ฮะใช่ใช่เหนือคิ้วคือของผมเอง
นี่แล้วก็คือเป็นการสัมภาษณ์ที่คือคนมารอตั้งแต่ยังไม่ยังไม่ได้เริ่มเข้าเลยเนี่ยมีแบบว่ามาแล้วหล่อม้ากหล่อมากยอมมาก
โอ ย ไหนขอ sound check หน่อยได้ไหมครับพิมพ์กันมาเยอะๆนะฮะ
นี
นี่
เป็น skill
่ในขอขอรูปรูปฟุตบอลหน่อยได้ไหมส่งรูปฟุตบอลมาเลย
เออส่งลูกบอลมาแต่ไม่ต้องปามานะส่งส่งแค่อีโมจิมาก็พอ
ใช่ส่งมาก็พอนะ
ออฟโรดนี่ไม่ได้ออกซิงเกิลมานานยังล่าสุดคือเพลงอะไรครับ
ง่ายๆครับเกือบสองปีแล้วครับตอน
เกือบสองปีแล้ว
ใช่ก็คือนั้นน่ะเป็นซิงเกิลที่ออกเพื่อซีรีส์เรื่องแรกก็คือรักไม่รู้ภาษา
อืม เออใช่
ใช่นั่นคือซีรีส์เรื่องแรกที่ที่ได้ทำฮะก็ ก็มามีเพลงนี้ฮะที่เป็นเพลงที่แบบ เพลงแบบเดี่ยวๆเลยโดดๆที่เป็น official ของเราเลยจริง
ที่เป็น official ของเราเลยจริงๆ แต่หมายถึงว่าถ้าถ้าพูดถึงว่าไม่ได้ประกอบซีรีส์อันนี้เป็น official เพลงแรกปะ
ๆใช่ชื่อเพลงแรกใช่
เฮ้ย หรอ
ใช่
แล้วแปลว่าสองปีคือออฟโรดก็ไปโฟกัสกับอย่างอื่นซีรีส์อะไรอย่างงี้ปะ
ก็ซีรีส์ฮะปีละเรื่องอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
ครับแล้วก็มีจริงๆจริงๆถ้านับผลงานก็ไม่ยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่เป็นเป็นช่วงของการเรียนรู้ของการทำงานในวงการมากกว่า
อืม อืมแล้วสองปีของการเรียนรู้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
โห
โหไม่มีในสคริปต์ด้วยพี่แนน
เยอะเยอะเยอะผมถ้าถ้าให้พูดนะ
เออ
ผมว่ามันเปลี่ยนตัวผมหลายๆอย่างเยอะมากๆเลยแบบในเรื่องของการทำงานกับคนเนี่ย
อืม ครับ
การทำงานกับคนเป็นสิ่งที่ยากที่สุดแล้ว
จริง
การจัดการข้างในของตัวเราแบบความคิดทุกอย่างอะไรเงี้ยทำให้เราโตขึ้นมากๆเลยครับ
อืมอืม
จริงมัน
ก็อืม
มันดีตรงที่ว่าเราอะทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดแล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราผ่านมันไปได้มันทำให้เราโตขึ้น
อืม อืมและอะไรถึงเป็นสัญญาณของจักรวาลที่มัน calling เราว่าเฮ้ยเราต้องกลับมาออกเพลงแล้วแหละไหนๆแบบเอออยู่วงการมาก็สี่ปีแล้ว
คือเราก็ผ่านอะไรมาเยอะฮะผ่านในการแบบเป็นบอยแบนด์มา last one มาเราก็อยู่การร้องเพลงเราอยู่กับพี่ต้าอู่มานาน
อืม
เราอยู่กับคนที่แบบว่าร้องเพลงแบบว่าโอ้โหเยอะๆมา
อืม
ก็โอเคเราถึงเวลาที่เราต้องออกเพลงใหม่แล้ว
อืมที่เป็นเพลงของเราจริง
ใช่ ที่เป็นเพลงของเราจริงๆที่ไม่ได้อิงกับซีรีส์อะไรเลยอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้แล้วก็แบบมาถึงคราวที่แบบว่าเราเก็บประสบการณ์เก็บเวลมาประมาณนึงแล้ว
ๆอืม ครับ
นี่แหละเป็นจุด checkpoint ที่แบบว่าโอเคเราจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเราร้องเป็นยังไงแบบพัฒนาไหม
อืม
การเต้นด้วยการแสดงอีกต่างหาก
อืม ครับ
มาอยู่ในเพลงนี้ทั้งหมด
แล้วคุณสมิวนี่เขาเข้ามาในแผนตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่าก็ผิดแผนเหมือนในเพลง
จริงๆเขาเขามาถูกแผนอยู่แล้วฮะเขามาถูกแผนอยู่แล้วเพราะว่าเขาอะเป็นคน แต่งเพลงนี้ทั้งหมด
ความหมายของพี่นายคือหมายถึงว่าเอ่อตอนแรกออฟโรดตั้งใจไหมว่าเราจะต้อง feat กับใครสักคน
อ๋อตอนแรกคือไม่ได้ตั้งใจฮะ
อืม
อันนี้ว่าเป็นสิ่งผิดแผนเหมือนกันคือตอนแรกก็คิดว่าเพลงซิงเกิลซิงเกิลเนี่ยซิงเกิลล่าสุดเนี่ยจะแบบเป็นเพลงของผมเดียวๆไม่มีไม่มี
อืม
feat กับใครอ่ะได้สมิลมา featuring ด้วย
อืมซึ่งสมิวเป็นเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไหมคะ
ไม่เลยฮะไม่ได้ไม่ไม่รู้จัก
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
ไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนแต่เคยเห็นผลงานเขาผ่านแบบว่าแบบในแบบอ่า
อ๋อ
นี่แชมป์เดอะแรปเปอร์
แล้วเขาก็อยู่เบื้องหลังผลงานต่างๆเมื่อวานนี้พี่แนนสัมภาษณ์ไทยแทนสมิวก็ก็อยู่เบื้องหลังเหมือนกัน
ใช่ อืม
เออวันนี้ก็สัมภาษณ์ออฟโรดสมิวก็อยู่ด้วย
เก่งมากนะ
เออเออ
จริงๆเขาแบบเป็น feel แบบ เขาผมรู้จักผลงานแรกของเขาคือที่เขาทำเพลงใน TikTok อะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ใน TikTok คือที่เขา mass mass ขึ้นในในแอปแอปต่อต่อ
อ่าอ่า
คือมันจะเป็นท่อนหนึ่งที่เขาแบบเป็น feel แบบว่าตื้อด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 ื้อตื้อตื้อได้นอนหรือยัง อ่าเป็นเป็น feel นี้เคยเห็นแล้วมัน mass มาก
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
ครับ
แล้วหมายถึงว่าใครเป็นคนเชื่อมเราให้มาเจอกันนะ
พี่ๆฮะ
ทางค่ายใช่ไหม
ทางค่ายเลยครับ
เออเออ
ให้มาเจอกัน
แล้วพอเหมือนสมิวเขาต้องเขียนเพลงให้เราอย่างเงี้ยเขามีการดึงความเป็นตัวเราหรือว่าต้องมี session การคุยกันแชร์ไอเดียกันก่อนไหม
ไม่เลยฮะ
อื
<laughs> ทุกอย่างคือเพลงเสร็จมาแล้ว
ม อืมอืม
เพลงเสร็จมาแล้วเราได้ฟังครั้งแรกอะคือ เฮ้ย เพลงทำไมมันแบบฟังแล้วมันมันมันติดหูมากเลยแต่เราจะแชร์ไอเดียในเรื่องของการที่เราเราขอใส่
อืม
ad-lib
ครับ
ในความเป็นเราหรือว่าแบบสไตล์การร้องและการแบบเป็นตัวเราเข้าไปแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ตอนทำความเข้าใจเพลงอ่ะมันยากป่ะหรือว่าเราต้องมีการแบบไปทำการบ้านอะไรยังไงบ้างก่อนที่เราจะอัดร้องจริง
คือเพลงอะฮะมันคือการเล่าเรื่อง
ๆครับ
คือเราได้ประสบการณ์มามาประมาณหนึ่งแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะอยู่กับการที่แบบว่าเราต้องร้องให้ตรงคีย์เราต้องร้องแบบ ให้เป๊ะๆนะแต่จริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดคือ
อืม
feeling ในการที่จะสื่อสารเข้าไป
อืม
ซึ่งเพลงนี้เราได้แบบว่าโอเคได้โปรดิวเซอร์มานะฮะได้พี่เบนซ์มามาช่วยแล้วก็บวกกับประสบการณ์ที่เราแบบประมาณนึงฮะก็เลยเอามาใส่ในเพลงนี้เต็มที่เลยเป็นตัวเรา OFFROADKANTAPON เลย
อืม อืม อืมแล้วก็มีแบบสมิวมาในแบบ part ของการแรปด้วย
part part ของการแรป part ในการของการแต่งเนื้อเพลง
ครับ
ใช่
อืมคราวนี้พอเพลงผ่านไปแล้วพูดถึงตัว เอ็ม วี ทำไมถึงเลือกจะถ่ายทอดผ่านเนี่ยการเล่นฟุตบอลเพราะว่าเราชอบเหรอ
อืม ก็จริงๆอ่ะได้คุยกับพี่ครีเอทีฟ
ครับ
มาอยู่แล้วว่าผิดแผนเนี่ยเราใช้กับอะไรดีก็เลยรู้สึกว่ามัน relate กับกีฬาไหม ตอนแรกอะคุยกันตอนนั้นขับรถอยู่เลยฮะคุยกับเขาพี่เขาก็ขับรถอยู่บอกว่าเออว่ะถ้าสมมติเป็น
อืม
feel แบบเป็นกีฬาสักกีฬาหนึ่งอะตอนแรกอะคิดในในเชิงของการแบบล้ำเส้นก่อน
อืม อ
ผิดแผนืล้ำเส้นไปชอบเขา
ม อืม
อะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้นที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจจะชอบเขาตั้งแต่แรก
อืม
เฮ้ยก็เลยโอเคลองลองมาในทางกีฬาดูแต่เรายังไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นกีฬาอะไร
ครับ
พี่เขาก็เลยเสนอมาว่านั้นเป็นกีฬาฟุตบอลไหม
อืม
เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ไปผิดแผนในส่วนของแบบว่าปกติฟุตบอลเนี่ย ไม่คิดว่าแบบจะมีผู้หญิงมาเล่นด้วยในตรงนี้จริงๆมันก็มีฟุตบอลผู้หญิงแหละแต่ว่าเราไม่คิดว่าคู่แข่งเราจะเป็นผู้หญิง
อ่า ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ชายก็ชายล้วน
ใช่
อืม
อะไรอย่างนี้
แล้วพอมันเป็นผู้หญิงทำไมถึงเป็นน้องไซซีคะ
ไซซีอะฮะคือผมเคยมีโอกาสได้เจอเขาในตอนที่ไปงานวันเกิดรุ่นพี่ในวงการนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ชวนกันไปแล้วเราได้เจอเขาได้มีโอกาสคุยกับเขาแล้วก็รู้ว่าไซซีเนี่ยอายุเท่ากับผม
เอาเหรอ
ใช่อายุเป็นรุ่นเดียวกัน
แต่ไซซีเหมือนเข้าวงการก่อนใช่ไหม
ใช่เขาอยู่วงการมานานแล้วเพราะฉะนั้นเราเขาก็น่าจะ แก่กว่าผมเลย
แก่ประสบการณ์เออ
นึกแก่ประสบการณ์ใช่แก่ประสบการณ์แต่ว่าไซซีอะเขาเป็นคนที่ทัศนคติในการทำงานแบบดีมากแล้วก็เขาเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารักได้เท่ได้แล้วก็แบบความสามารถเขาครบเครื่องแล้วรู้สึกว่าถ้าได้ไซซีมาอยู่ในการแบบว่า
เออ อืม อืม
เอ็ม วี เพลงเนี้ยจะทำให้แบบ เอ็ม วี ดูน่ารักดู fulfill ขึ้นอะไรอย่างนี้
ซึ่งไซซีรับบทเป็นผู้รักษาประตู
ของอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
ใช่เป็นกัปตันด้วย
แล้วภารกิจของคุณใน เอ็ม วี คืออะไรคะ
ภารกิจของผมใน เอ็ม วี แหละฮะ
ต้องยิงให้ได้เหรอ
ก็คือต้องยิงให้ได้แต่นี่ดูคือผมยิงใส่เต็มที่มากเลยนะ ของจริงนี่คือยิงแรงมากเลยนะ
แล้วไซซีจับได้ด้วยมือเดียว
มือเดียว
ทากาวหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหนียวมากหรือว่าอาจจะไม่อาบน้ำมา
ไม่
ปล่อยให้เหนียวอะไรอย่างเงี้ยล้อเล่นนะไซซีขอโทษฮะ
ไอ้บ้า เออ เออ แล้วสุดท้ายแล้วมันมันได้ไหมอะ
พี่เชื่อป่าวว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะที่รับ
ฮะ
react กันอะ คือรับกันแบบจินตนาการล้วนๆ เพราะว่าเพราะว่าวันนั้นอะไซซีเขาเขามีแบบว่าเขาไม่สามารถอยู่เต็มคิวได้เพราะทุกอย่างมันก็เลยต้องแบบล็อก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 ไว้แบบเวลาเราเล่นรับรับ
คือยังไงอะ อืม
react กันอะคือ
เล่นคนเดียวเหรอ
เล่นคนเดียวอะไรอย่างงี้มีแค่บางช็อตช็อตน้อยมากที่แบบว่าเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หรออย่างช็อตไหนบ้างที่เล่นด้วยกันที่แบบได้มีการรับส่งอารมณ์กันจำได้ไหมคะ
ที่มีการรับส่งกันเหรอ
อืม
อันนี้ผมก็เล่นคนเดียว
อืม
อันนี้ก็คนเดียว เดี๋ยวนะช็อตไหนนะ
น่าจะช็อตสุดท้ายปะ
เนี่ยก็เนี่ยช็อตนี้แหละฮะที่เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยส่งด้วยกันเพราะว่าเป็นช็อตแทบจะเป็นช็อตเดียวเลยที่รับส่งกันอะไรเงี้ย
เออ อืมอืมช็อตที่ออฟโรดโดนลูกบอลเข้าไปอันนั้นคือโดนจริงปะ
ไม่จริงครับจินตนาการล้วนๆครับ
หรอ
ไอ้ที่ปุ๊บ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 โอ้โอ้โอ้ทุกอย่างนี่คือการ improvise ทั้งนั้นเลย
เฮ้ยแต่ตอนโดนเข้าหน้าแอบคิดว่าเฮ้ยหรือว่าน้องทุ่มเทแบบจริงแต่ก็ไม่น่าแล้วเดี๋ยวเสียโฉมเนาะ
ก็คือ act acting หมดเลยครับทุกอย่างผ่านการ
อืม
acting จินตนาการนะฮะทั้งหมดเลย
อืมอืม
ก็นิดนึงเราผ่านการแสดงมาเราก็ต้องเอามาใช้ก็อย่างที่ผมบอกตอนแรก
พัฒนาการเนาะ
พัฒนาการจะได้เห็นทั้งหมดเลย
เออ อืมแล้วสุดท้ายแล้วบทสรุปของ เอ็ม วี ผิดแผนนี่มันได้ข้อสรุปยังไงบ้างคะ
ได้ข้อสรุปตรงที่ว่าคือเราเนี่ยยอมเราเป็นกัปตันทีมเราจริงๆเราต้องชนะถูกไหมแต่เรายอมให้อีกทีมหนึ่งชนะเพราะว่าเราแบบไปหลงรักเขาตอนไหนก็ไม่รู้ตัวเลย
อืม คุณเป็นหนอนใช่ไหม
ผมอาจจะเป็นหนอนบ่อนไส้ก็ได้แต่ผมว่ามันมีช็อตที่ผมรู้สึกว่าหลงรักเขาผมอาจจะ
เออ
feel แบบใน เอ็ม วี นะอาจจะชอบคนเก่ง
อ๋อ
ท้าทาย challenge ดูอ่ะเขามีเสน่ห์จังเลยตอนที่เรายิงไปแทบตายผมแน่
เขารับได้หมดเลย
เขารับได้มือมือเดียวอะไรเงี้ยอุ้ย
อ
เราเผลอไปืเราแบบเผลอไปชอบเขาตอนนั้นเลย
ม อืมอืม
หรือเปล่าแล้วว่าเป็นจุดที่ทำให้เราแบบว่า ยอมที่จะแบบทำประตูเข้าตัวเองแบบว่าเออแล้วก็แบบมาบังประตูให้มาบังโกให้อะไรอย่างงี้
อ่าก็ผิดแผนไปหมดเลยแทนที่จะเล่นแบบต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย
ผิดแผนไปหมดเลย ใช่จะแบบจากที่จะเอาชนะให้ได้สสรุปคือให้เขาชนะ
อืม โอ้โห
นั่นแหละผิดแผนไปชอบเขาไง
ครับต้าอู่ฟังเพลงนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้พี่อู๋ได้ฟังก็เขาก็บอกกับผมเลยนะ reaction แรกคือบอกเออเพลงนี้มีความเป็นออฟโรด
อืม อืม
นี่แหละคือออฟโรด
เพราะออฟโรดอะถ้าคนมองเข้ามาก็จะรู้สึกได้ถึงความสดใสถึงความแบบขี้เล่นอะไรของเขาอะอืม
อืม นี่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 มี react ด้วยกันนะฮะเขาก็จะเป็น feel แบบเฮ้ยเพลงนี้คือออฟโรดเลย
เออเออ
ก็จะได้ใส่แบบเนี้ยทุกอย่างนะฮะที่เล่น improvise ทุกอย่างเนี่ยด้วยด้วยความที่เราได้ทำงานกับพี่ตั๋วพี่ตั๋วเขาก็คือเป็นผู้กำกับที่เคยทำ เอ็ม วี เพลงไม่ตอบเลยนะ
อ๋อได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งก็เลยเขาอะรู้ในตัวตนของเราตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็
อืม
เขาก็บอกเขาเขาไม่ได้จำกัดการเล่นเลยครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาให้เราลองปล่อยเขาแค่บอกว่าเขาต้องการภาพแบบไหน
อืม
แต่สุดท้ายเรื่องอารมณ์หรือเรื่องของการ
อืม
improvise เขาให้เราปล่อยไอเดียเต็มที่
อูแปลว่าเพลงเนี้ยคือออฟโรดมีส่วนในการแบบ improvise ตั้งแต่เรื่องของการดีไซน์การร้องและที่น้องบอกว่า
ครับ
ad-lib ด้วยแม้แต่การแสดง
ครับ
เอ็ม วี เราก็ได้เหมือนโชว์ของใส่ของเต็มที่เหมือนกัน
ถูกต้องแล้วเรื่องของท่าเต้นด้วย
อืม
ท่าเต้นเนี่ยผมได้พี่มิกมา
คิดเองเหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดเองทั้งหมดแต่ว่า concept เขาแล้วกันผมมาบีไปว่าผมอะคิดถึงการผิดแผนแล้วรู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้ดั่งใจอะมันจะเป็น
อืม
feel แบบกูไม่น่าเลยว่ะ
อืม อืม
หรือแบบโอ้ยไม่น่าเลยอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยเอ้ยหรือว่าเอาเพลงนี้มาใช้แบบเป็นเอาเอาท่านี้มาใช้ในท่าเต้น
อ๋อ
เป็น feel แบบ เนี่ย
อ๋อคือเราก็มีการแชร์ไอเดียด้วย
แชร์ไอเดียก็แบบว่าเอออยากให้มันมีท่านี้นะแล้วบวกกับการที่เราอ่ะได้พี่มิกมาพี่มิกซิมฮะเขาเป็น choreograph ที่เราอ่ะทำงานมาตั้งแต่แบบ
อ่า อืม
last one เลย
อืม
ก็เขาก็จะรู้ว่าตัวเราเป็นแบบไหนมีมี basic การเต้นแบบไหนแล้วท่าเต้นแบบไหนที่จะเหมาะกับเราแล้วเราไม่เครียด
อืม อ
ใชื่
มถือว่างานนี้ก็เหมือนอาจจะได้ท้าทายเราส่วนหนึ่งแต่ว่า basic ก็คือได้มันเหมือนเข้ามือเราเหมือนกันไหมออฟโรดว่า
ก็ค่ายเข้ามือเราด้วย
ไข้เลยเหรอ
ใช่เลยตอนเนี้ย <coughs> แซวเก่งมากล้มไม่ได้นะครับมา อี เอฟ เอ็ม เจวินัยคือล้มไม่ได้นะ
Off-road is so handsome นี่มีคอมเมนต์ We love you Offroad from the Philippines.
ขอบคุณนะฮะพอดีว่าช่วงนี้แบบว่าไปแบบ World Tour มาก็เลยแบบ fail แบบนิดนึงสวัสดี hello
Yeah, it's okay.
ยาก็คือจริงๆแบบพูดร้องเพลงท่อนไทยก็ไม่ค่อยชัดนะฮะ
หรอถ้าอย่างนั้นออฟโรดจะโชว์ความสามารถด้วยการร้องผิดแผนเป็นภาษาอังกฤษ
พอเดียวว่าลืมแล้วฮะ กลับมาอยู่เมืองไทยก็จำแบบอยู่ประเทศไทยแล้วฮะ
เอออ่ะโอเคเพลงเอ่อชื่อผิดแผนในชีวิตจริงเคยเจออะไรผิดแผนบ้างไหม
มีดิครับหลักๆเลยฮะพี่
คือ
ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมาอยู่ในวงการด้วยซ้ำอ้าวพี่อ่ะผมเรียนไฟแนนซ์มาผมเรียนแบบ
อ่า
สายวิชาการอะ
อืม
ใครจะมาคิดว่าผมจะมาทำงานด้าน
จะเป็นดาราเนาะ
จะมาเป็น ไม่เคยคิดมาตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาแบบร้องเพลงกับเต้นอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
เออ อืมอืมแต่มันก็เป็นการผิดแผนที่พี่แนนว่าน้องก็
อืม
enjoy แหละ
ใช่ enjoy ฮะ
ครับผมมาสุดท้ายแล้วฝากเพลงนี้กับชาว อี เอฟ เอ็ม หน่อยครับผิดแผน
ครับดีเสร็จแล้วล่ะฮะเร็วมากเลยฮะ
อยากคุยต่อได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เต้น challenge แปดรอบอยู่กันถึงบ่ายสาม
ครับก็ฝากเพลงฮะผิดแผนเดี๋ยวลองให้ฟังท่อนหนึ่งฮะลองให้ฟังท่อนหนึ่งท่อนฮุกแล้วกัน
ครับ ได้แต่ขอท่าด้วยนะท่าแบบอันเนี้ย
ได้เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยฮะมันจะเป็น ผิดแผนซะแล้วนี่เธอทำอะไรทำไมถึงหลงเธอได้ขนาดนี้ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนแค่ว่าใจมันบอกว่าคนคนนั้นคือเธอผิดแผนฉันแล้วคิดถึงเธอตลอดแต่ไม่เคยคิดว่าจะขนาดนี้พอได้ลองมาทบทวนกว่าที่ฉันจะรู้ตัวตกหลุมรักเธอไปแล้วดีให้ตาย
เออ นี่เป็นไงล่ะ
นี่ คือมองกล้องแทบไม่ทันแล้วสลับตอนกล้องมองกล้องไหนดี
คือเพลงอ่ะมันเพลินนะแต่ท่าเนี่ยก็คือเอาจริงก็ไม่ยากหรอกแต่ถ้าคนไม่มีพื้นฐานอย่างพี่แนนก็จะค่อนข้างแบบ งงมันลึกกึกกือนิดนึง
มีท่าหนึ่งพี่เต้นได้แน่นอนมีท่อนหนึ่งฮะ
ถามจริงไหนลอง sample
มันจะเป็นอย่างนี้ฮะทั้งหมดมันผิดแผน didn't have a this plan จากคนสนิทกลายเป็นยากให้เธอมาเป็นแฟนหมดแล้ว
อ๋อ
มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะผิดแผน
เออ
แล้วก็ทุบตัวเอง didn't have a this plan
อ่ะ
แล้วก็ขับรถจากคนสนิทกลายเป็นอยากแล้วก็ชี้ชี้เสร็จแล้ว
เฮ้ย
แค่นี้
เชื่อไหมถ้าไม่มีอัพโหลดบอกเต้นผิดเหมือนเดิม
อ่ะ ทีหนึ่งมาทีหนึ่งเราลองดูนะฮะเต้นเพลงผมเต้นได้ทุกเจน
<laughs> อ่ะผิดแผน
ไม่ว่าจะเป็น Baby Boomer ก็เต้นได้
มาลอง
มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ผิดแผนซึ่งและเอ้ยผมติดไม่ใช่คนละท่อน <laughs> ผิดแผนของจริง
ออฟโรด
ไม่ใช่แค่ผิดแผนผิดท่อน มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
เอออ่ะ
ทั้งหมดมันผิดแผน didn't have a this plan จากคนสนิทกลายเป็นยากให้เธอมาเป็นแฟน
อื ม
แล้วก็ฟรี
เฮ้ยเอออันนี้ไม่ยาก
เห็นไหมไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากดังนั้นอย่าลืมไปเต้นกันด้วยแล้วก็ติดแฮชแท็กอะไรคะเพลงนี้
ติดแฮชแท็กนะครับผมผิดแผน challenge นะครับผมเต้นได้ในทท
ครับ ได้เลย
ต่อต่อนะฮะเต้นได้กันเลยครับ มีเวอร์ชันสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันธรรมดาแล้วก็เวอร์ชัน Speed Up ก็คือแบบเวอร์ชันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
อืมอืม
ฮะ
ปีนี้มีโปรเจกต์อะไรอยากอัปเดตไหมคะเดี๋ยวมีซีรีส์มีหนังมีอะไรไหม
ครับเดี๋ยวมีซีรีส์ครับผม The Wicked Game ฮะปีนี้ก็ได้เล่นกับพี่ต้าอู
อืม
นะทางช่องวันสเปดก็จะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าแตกต่างกับรักไม่รู้ภาษาแล้วก็ Love in Translation
อืม
ก็คือเรื่องเดียวกัน
อะไรอ่ะอ๋อรักไม่รู้ภาษากับเลิฟ
<laughs> ก็คือ ก็คือรักไม่รู้ภาษาแล้วก็ Century of Love โอ้โห ตายแล้ว
อยากเพิ่มผลงานให้ตัวเองอย่างนี้
ก็ผลงานมันมันมีน้อยฮะ ก็แบบว่าก็เลยบอกว่านิดนึง
ได้ถ้างั้นพี่แนนบอกว่าพี่แนนก็จัดรายการอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ อี เอฟ เอ็ม ใช่ไหม
ใช่ รวมกันอ่ะได้ได้อยู่ก็
อ่ะสรุปมีมีมีรักไม่รู้ภาษา
ครับกับ Century of Love ก็คือเรื่องนี้เนี่ยจะได้เห็นอะไรที่แตกต่างและไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน
เออ ได้ดูประมาณเดือนไหน
ได้ดูน่าจะประมาณแบบ คิว สาม ครับ
โอเค
เริ่ม คิว สาม ฮะ ได้ดู
ตอนนี้ก็ฟังผิดแผนไปก่อน
ตอนนี้ฟังไปแผนไปก่อน
ครับผม
ก็ ล้านวิวแล้วฮะ ก็ไปกันต่อได้แบบยาวๆ
ยังไม่เดือนเลยนี่ใช่ไหม เอ็มวี
ยังไม่ถึงเดือนฮะแต่ก็ไปกันต่อได้เรื่อยๆครับ
เออ
แล้วก็ฝากแบบดู เอ็ม วี นะฮะ ได้ทาง YouTube One Music search ไปเลยว่าผิดแผน Foul F O U L จริงๆ
อืม
แค่ search ผิดแผนก็ขึ้นแล้วฮะ
ได้เลย วันนี้ขอบคุณออฟโรดนะ
ครับขอบคุณพี่แนนมากเลยครับขอบคุณครับขอับคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณคร บ ครับผมอ่ะ ลาไปด้วยงานนี้จากออฟโรดกันตภณกับผิดแผนค่ะ